ชั้นม.2 ที่ทำการเรียนการสอนอยู่ที่บ้านนะคะ วันนี้การเรียนการสอนออนไลน์ของเราจะขึ้นเรื่องการเขียนรายงานจากการศึกษาค้นคว้าค่ะ การเขียนรายงานจากการศึกษาค้นคว้าหมายถึงการเขียนรายงานจาก การค้นคว้าเฉพาะเรื่องในวิชาต่างๆ
เสนออาจารย์หรือว่าสถานศึกษา ถ้าเป็นวิชาคุณครูเนี่ยคือวิชาภาษาไทยใช่ไหมคะ เราจะศึกษาเกี่ยวกับ Anatomy เหมาะสมไหมคะ ก็ไม่เหมาะสมเนาะ ถ้าเป็นภาษาไทยก็ต้องศึกษาเรื่องอะไรคะที่เกี่ยวกับหมวดภาษาไทย วิชาภาษาไทย เช่น ศึกษาวรรณกรรมต่างๆก็ได้ ศึกษาคำทับศัพท์ก็ได้ คำราชาศัพท์ก็ได้นะคะ พวกนี้แหละต้องศึกษาให้สอดคล้องกับ หมวดวิชาหรือว่าเรื่องที่เราเรียนมาด้วยนะคะ ซึ่ง ส่วนประกอบการเขียนรายงานนะลูกนะ มีหน้าปกเป็นส่วนแรกเลย ตอนต้น ส่วนประกอบตอนต้นเป็นส่วนหน้าปก ได้แก่อะไรบ้าง ใบรองปก ปกใน คำนำสารบัญ อุ๊ย เป็นยังไงบ้างหนอ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายไปเรื่อยๆนะคะ จะมียกตัวอย่างให้ดูอยู่นะ ส่วนที่2มีส่วนเนื้อหา เป็นส่วนเนื้อหาได้แก่บทนำเนื้อหาและสรุป บทนำเนื้อหาและสรุปนะ ส่วนที่3เป็นส่วนประกอบตอนท้ายได้แก่บรรณานุกรม ภาคผนวก ใบรองปกหลังและปกหลัง ส่วนขั้นตอนการเขียนรายงานนะคะ ประกอบด้วย 1 ก่อนที่จะเขียนรายงานเนี่ย เราต้องเลือกเรื่องที่จะเขียนรายงานก่อน ก็คือว่าให้พิจารณาว่าจะเขียนหรือทำรายงานเกี่ยวกับอะไร โดยพิจารณาจากวิชาที่เรียน ให้สอดคล้องสัมพันธ์กัน เหมือนที่คุณครูบอกอะ เรียนภาษาไทยแต่จะ ศึกษาเรื่อง การขยายพันธุ์พืชอย่างเงี้ย ก็ไม่เหมาะสมใช่ไหมคะ ก็ต้องให้สอดคล้องกับรายวิชาที่เราจัดทำรายงานการศึกษาค้นคว้าด้วยนะ อาจจะศึกษาเกี่ยวกับสำนวนสุภาษิตคำพังเพยในจังหวัดสกลนครอย่างนี้ก็ได้ มีสำนวนภาษาถิ่นไหมอย่างนี้ก็ได้ ก็เกี่ยวกับภาษาเกี่ยวกับวรรณกรรมก็ได้ วรรณคดีก็ได้นะคะ งานเขียนต่างๆก็ได้ เกี่ยวกับภาษาไทยหมดเลยนะ ส่วนขั้นตอนการเขียนรายงานนะคะ อันดับแรก เรื่องที่เราสนใจก่อน 2 เรื่องที่เรามีประสบการณ์หรือถนัด 3 เรื่องที่เป็นที่น่าสนใจอยู่ 4 เป็นประโยชน์ต่อผู้อ่านและสังคม เราจะทำยังไงอะ รายงานของเราถึงจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมแล้วก็ผู้อ่าน สุดท้าย เรื่องที่แปลกใหม่ยังไม่มีใครทำ นะคะ เรื่องที่แปลกใหม่ยังไม่มีใครทำ ลองหามาสิ เช่นอะไรที่แปลกใหม่ยังไม่มีใครทำอ่ะ อาจจะเป็นคำศัพท์ก็ได้ คำแสลงอย่างเงี้ย ภาษาวัยรุ่นไงเกิดขึ้นใหม่เยอะแยะเลย คุณครูก็ยังตามไม่ทันเลยนะคะ ไปต่อนะ เช่นอะไรดีอะ คำศัพท์แสลง อย่างเช่นคำว่าได้อยู่แปลว่าไม่ได้อย่างเงี้ย ลองหาความหมายมาสิ คำพวกนี้อาจจะยังไม่มีใครทำก็ได้นะ รายงานการศึกษาคำศัพท์แสลงภาษาวัยรุ่น อย่างนี้ขึ้นมานะคะ ขั้นตอนที่2คือการวางโครงเรื่อง เป็นการกำหนดหัวข้อคร่าวๆ เป็นการวางแผนการศึกษาหรือกำหนดทิศทางในการค้นคว้าให้เห็นขอบเขตชัดเจน 3 ซึ่ง การวางโครงเรื่องเนี่ย อันดับแรกเราต้องทำอะไรคะ ระดมความคิดจัดข้อมูลให้เป็นหมวดหมู่ จัดการข้อมูลให้เป็นระบบ ลำดับความคิดแจกแจงประเด็นหลักประเด็นรอง แล้วก็ขยายความคิดเพิ่มเติมรายละเอียดให้ชัดเจน เป็นยังไงคะ การระดมความคิด ทำรายงานกลุ่ม อย่างเช่น ทำรายงานกลุ่มอย่างเงี้ย เราตัดสินใจเองคนเดียว ทำเองคนเดียวไม่ดีใช่ไหมคะ ไม่เหมาะสม ก็ต้องปรึกษาเพื่อนด้วยในกลุ่ม เอาอย่างนี้ไหม เอาเรื่องนี้ไหม ถนัดแบบนี้ เราเอาเรื่องนี้ได้ไหม อย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องระดมความคิดกัน จัดข้อมูลให้เป็นระบบ แล้วก็มาเรียบเรียงตามลำดับ แล้วก็ขยายความคิดลงไป ใส่รายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนขั้นตอนที่3นะ เป็นการค้นคว้าแล้วก็รวบรวมข้อมูล เป็นยังไงคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะศึกษาจากตำราหนังสือหรือว่าเอกสารต่างๆเนาะ บางคนเนี่ยไปศึกษาจากเว็บไซต์เนี่ย มันน่าเชื่อถือไหม มันน่าเชื่อถือแต่ไม่ใช่ทุกเว็บใช่ไหมคะ ถ้าเราจะทำรายงานการศึกษาค้นคว้าเนี่ย ควรศึกษาจากตำราหนังสือ หรือเอกสารต่างๆนะ แต่ถ้าจะศึกษาจากเว็บไซต์ก็ไม่ผิดนะ แต่ต้องเลือกเว็บไซต์ว่าเว็บไซต์นั้นน่าเชื่อถือ ขนาดไหนหรือว่าประมาณไหนนะคะ ความถูกต้องเราก็ต้องเปิดหนังสือหลายเล่ม เว็บไซต์หลายที่ เพื่อเปรียบเทียบว่าความถูกต้องเนี่ย ไปในทางเดียวกันหรือไม่นะคะ ส่วนขั้นตอนที่4นะ ตรวจสอบประเมินผลงานและจัดทำรายงานให้สมบูรณ์ แสดงว่าเรารวบรวมข้อมูลวางโครงเรื่องต่างๆมาแล้วเนี่ย ก่อนที่เราจะทำรายงานส่งคุณครูหรือว่าสถานศึกษาเนี่ย เราต้องตรวจสอบก่อน อันดับแรกเนี่ย ตรวจสอบเรื่องอะไรก่อน พิสูจน์อักษรก่อนเลย พิมพ์ตกไหม พิมพ์ผิดไหม เว้นวรรคถูกไหม ขนาดตัวอักษรถูกไหม อย่างนี้แหละ การมีตัวการันตกไปหรือเปล่า หรือว่า ภาพประกอบไม่มีอ้างอิงหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะ เราต้องตรวจสอบข้อมูลเพื่อจะได้เป็นรายงานที่สมบูรณ์ด้วย ส่วนประกอบของรายงานที่คุณครูบอกว่าจะยกตัวอย่างใช่ไหมคะ ปกนอกต้องเป็นเนื้อหาประมาณไหนคะ เป็นการเขียนรายงานเรื่องอะไรของใครเสนอใครรายงานกลุ่มสาระการเรียนรู้ใด ต้องชี้แจงแจกแจงมาในหน้าปกให้เรียบร้อย เช่น หัวข้อรายงานเรื่อง ศึกษาคำราชาศัพท์จากข่าวในพระราชสำนักอย่างเงี้ย เสนอคุณครูสุดสวยใจดีมาก อย่างนี้ก็ได้ ผู้จัดทำเด็กหญิงน่ารักจิตใจดี เลขที่1 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2รายงานเรื่องนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาภาษาไทยก็ได้ ภาคการศึกษาที่1 ปีการศึกษา 2563 เป็นต้นนะคะ ยกตัวอย่างคร่าวๆประมาณนี้ ปกรองล่ะ ใบรองปกหรือปกรองล่ะ เป็นกระดาษเปล่าแผ่นเดียว ไม่ต้องมีอะไรเลย ก็คือวางซ้อนกันจากปกนอกใช่ไหมคะ ส่วนปกในเป็นเนื้อความเดียวกันจากปกนอก แต่ไม่ต้องแบบตกแต่งลวดลายอะไรสวยงามก็ได้ ให้เป็นปกที่แบบสะอาดคลีนมาเลย ส่วนปกนอกนะตกแต่งสวยงามได้เลยนะคะ ส่วนคำนำต้องบอกอะไรบ้าง ต้องบอกด้วยว่าเขียนขึ้นเหตุใดจึงทำเรื่องนี้ เรื่องนี้มีส่วนประกอบอะไรบ้าง มีภาพประกอบไหม ผู้เขียนรายงานมีจุดประสงค์อย่างไร และมีความคาดหวังอย่างไรนะคะ แล้วก็บอกว่าด้วยว่ามีประโยชน์ต่อส่วนรวมอย่างไรนะ หัวข้อของคำนำก็จะประมาณนี้ ต้องบอกจุดประสงค์ด้วยว่าเราทำรายงานนี้ขึ้นเพื่ออะไรใช่ไหมคะ มีประโยชน์ยังไง แล้วก็ต้องแบ่งเป็น3ย่อหน้าด้วยนะคำนำ ย่อหน้าแรก จุดมุ่งหมายของการเขียนเรียงความ 2 ขอบเขตของเนื้อหา แล้วก็กล่าวขอบคุณผู้ที่ให้ความร่วมมือในส่วนที่3 ขอบคุณคุณครูในห้องสมุดที่ให้ความอนุเคราะห์ในการสืบค้นข้อมูล ขอบคุณคุณครูที่ปรึกษาที่ให้คำปรึกษาด้านเนื้อหาข้อมูลต่างๆ อย่างนี้ก็ได้ แต่ต้องใส่ชื่อคุณครูเขามาด้วยก็ได้นะคะ ใส่ชื่อคุณครูมาจะได้รู้ว่าใครนะ ส่วนสารบัญ เรียงเรื่องต่างๆไปตามลำดับและลำดับหน้าให้ตรงกับเนื้อเรื่องดังนี้ เป็นยังไง สารบัญพวกเรารู้อยู่แล้วเนาะ เป็นลักษณะประมาณนี้ หัวข้อเนี่ย ตามเรื่องที่เราทำมาเลย แล้วก็ใส่เลขหน้ามาแค่นั้นนะคะ ส่วนเนื้อเรื่องต้องประกอบด้วยบทนำ บทนำคืออะไรคะ เป็นส่วนที่บอกเหตุผลวัตถุประสงค์ของการทำรายงานเรื่องนี้ขึ้นมา และชี้แจงขอบเขตด้วย ส่วนเนื้อเรื่องก็คือ ค้นคว้าจากหนังสือต่างๆ วารสาร เอกสาร หนังสือพิมพ์ อินเทอร์เน็ต ในเนื้อเรื่องอาจมีภาพ แผนที่ แผนภูมิ กราฟ หรือว่าสถิติประกอบก็ได้นะ ส่วนบทสรุป ก็คือเราวิเคราะห์จากเนื้อเรื่องนี่แหละ มาเป็นข้อมูลแล้วก็สาระสำคัญสรุปมาให้คนอ่านตรงสรุปเนี่ยเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนที่ 3 ส่วนท้ายประกอบด้วยบรรณานุกรมและภาคผนวก บรรณานุกรมเป็นบัญชีประมวลรายชื่อหนังสือ วารสารและเอกสารต่างๆ ที่ใช้ในการศึกษาค้นคว้า และภาคผนวกคือเป็นเรื่องที่มาเพิ่มเติมรายงานให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ถ้ามีหลายเรื่องก็จัดเป็นภาคผนวกกอไก่ขอไข่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างการเขียนบรรณานุกรมอยู่นะ ซึ่งกำหนดให้ใช้กระดาษสีขาวนะ รูปแบบการเขียนรายงาน กำหนดให้ใช้กระดาษสีขาว ชนิดไม่ต่ำกว่า 70-80 แกรม ขนาด A4 ไม่มีเส้น และใช้เพียงหน้าเดียว 2. กระดาษทำปกให้ใช้สีขาวหรือสีพื้น หรือแบบที่มีลวดลายในตัว หรือมีรูปภาพประกอบที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาของรายงานก็ได้นะคะ ส่วนรูปแบบตัวอักษรเนี่ย อันนี้สำคัญมาก หัวข้อใหญ่ให้ใช้เป็นอักษรไทยสารบัญขนาด 18 และพิมพ์เป็นตัวหนาด้วย ส่วนเนื้อหาให้ใช้เป็นตัวอักษร 16 แบบพิมพ์ธรรมดา ไทยสารบัญเหมือนกัน ตั้งค่าหน้ากระดาษยังไง กั้นหน้าซ้ายหรือว่าด้านซ้ายเนี่ย ขอบบนให้ตั้งค่า 1.5 นิ้ว หรือ 3.8 เซนติเมตร ถ้าทำได้อย่างเงี้ย โอ้โห การทำรายงานออกมาเนี่ยจะสวยงามมากเลย กั้นหลังคือด้านขวานะ ขอบล่างตั้งค่า 1.0 หรือว่า 2.54 เซนติเมตร เราไปตั้งใน Word เราไว้เลย เวลาพิมพ์อะไรออกมาเนี่ย หน้าการจัดเรียงหน้าจะได้สวยงามนะคะ ส่วนการย่อหน้า ถ้าเราไม่ได้ตั้งค่าของตัวแท็บไว้เนี่ย เราก็ต้องนับตัวอักษรไป 7 ตัวอักษร แต่ให้สะดวกเนี่ยไปตั้งค่าตัวแท็บบนแป้นพิมพ์เราไว้เลยว่า 0.6 นิ้ว เวลาจะย่อหน้าเนี่ยกดแท็บปุ๊บ แป๊บเดียวเสร็จ ไม่ต้องมานับตัวอักษร 1 2 3 4 5 6 7 ใช้เวลานานไปนะคะ กดแท็บแป๊บเดียวง่ายกว่า ไปตั้งค่าไว้เลย 0.6 นิ้วนะ ส่วนการอ้างอิงบรรณานุกรม ถ้าอ้างอิงจากหนังสือ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ถูกต้องนะคะ ชื่อผู้แต่ง จุดปีที่พิมพ์ ชื่อหนังสือต้องเป็นตัวหนานะ ครั้งที่พิมพ์ สถานที่พิมพ์ และสำนักพิมพ์ เช่น ยุดารักษ์ไทย และเบญจมาศอัมพันธ์นะคะ สองคนนี้ทำหนังสือเรื่องการบริหารความเปลี่ยนแปลง เห็นไหมคะ ชื่อหนังสือต้องเป็นตัวหนา พิมพ์ครั้งที่ 3 กรุงเทพ ธีระป้อมวรรณกรรม คือชื่อสำนักพิมพ์ อันนี้เป็นการอ้างอิงหนังสือ แต่ถ้าเป็นเว็บไซต์อ้างอิงยังไง อ้างอิงแบบนี้ ชื่อผู้แต่งปีชื่อเรื่อง จะแตกต่างกันนิดเดียวตรงที่ว่าวันเดือนที่เข้าถึงข้อมูลต้องบอกด้วยนะว่าเราไปค้นหาข้อมูลในเว็บไซต์นั้นเมื่อไหร่ เช่นตัวอย่างเสกสวัสดิ์พิพัฒน์มงคล ปี 2555 หนังสือชื่อเรื่องที่เขาไปค้นหาคือสำเริงภาษาหลวงกับเจ้าในวิถีคนใต้ สืบค้นเมื่อเข้าถึงเมื่อ 15 กุมภาเข้าถึงได้จากใส่เว็บไซต์มาให้เรียบร้อย อันนี้เป็นตัวอย่างการอ้างอิงเว็บไซต์ที่ถูกต้องนะคะ ไปต่อนะ ส่วนการสรุป ต้องเป็นการเรียบเรียงข้อมูลการศึกษาค้นคว้าแหล่งความรู้ต่างๆ อย่างมีระบบ เริ่มจากการกำหนดเนื้อเรื่อง กำหนดชื่อ ขอบเขตชื่อ ขอบเขตเนื้อหา วางโครงเรื่องรวบรวม เรียบเรียงข้อมูล โดยเขียนรายงานให้ถูกต้องครบถ้วนตามองค์ประกอบของรายงาน คือมีส่วนนำส่วนเนื้อเรื่องและส่วนท้าย อันนี้เป็นสรุปรวมของการเขียนรายงานการศึกษาค้นคว้านะคะ แฟนพันธุ์แท้แรงงานไทย โอ้ย เป็นยังไง อ่ะ อันนี้ข้ามแล้วกันเนาะ ให้ดูเฉยๆ อ่ะ มาดูตรงนี้ การเขียนรายงานการค้นคว้าเนื้อหาอย่างละเอียด แล้วนำมาเรียบเรียงใหม่ ใช่ไหมคะ ใช่ ส่วนนำการเขียนรายงานได้แก่ปกนอก ใบรองปก ปกใน คำนำสารบัญ และบรรณานุกรม ใช่ไหมอ่ะ ไม่ใช่สิ เพราะว่าส่วนนำการเขียนรายงานประกอบด้วยอะไรบ้าง จำได้เปล่า ลองไปดู ส่วนท้ายเป็นส่วนที่ทำให้รายงานน่าเชื่อถือประกอบด้วยบรรณานุกรมและภาคผนวกใช่ไหม ใช่นะคะ สำหรับการเขียนรายงานมีเพียงเท่านี้ อันนี้เป็นความรู้เบื้องต้น ส่วนการจัดทำรายงานเนี่ย เราต้องตรวจเล่มอย่างละเอียดใช่ไหมคะ นะ สำหรับวันนี้ขอให้เรียนออนไลน์อย่างมีความสุข อยู่บ้านอย่างมีความสุข ออกไปข้างนอกไปไหนใส่หน้ากาก ล้างมือบ่อยๆนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิด-19 ขอให้ทุกคนตั้งใจเรียน ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ